สวัสดีค่ะ เห็นอีหยังบ่ ขนมจ้า ขนมใส่ไส้ค่ะ สิบห้า ชิ้น สั่งซื้อมา หนึ่งร้อย บาท เขาบอกว่าเจ้านี้อร่อยมาก อร่อยจริงไหมไม่รู้ วันนี้ต้องมาชิมค่ะ สิบห้า ชิ้นค่ะ หนึ่งร้อย บาท เอาเลยเนาะ ขนาดนะคะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ขนาดจะเล็กๆหน่อย มาดูรสชาตินะคะว่าจะอร่อยแบบที่เขาว่ากันไหม อ่ะ มาดูหน้าตา หน้าตาของขนมใส่ไส้ค่ะ อันนี้สั่งเป็นไส้รวมมา แต่ว่าเขาบอกว่าอีกไส้หนึ่งมันหมดนะคะ ไส้ฟักทองนี่หมด เป็นแบบฟักทอง อันนี้น่าจะเป็นไส้หวาน ชิมกันเลย อืม นะคะ อืม หวาน ไส้หวานจริงๆ อืม เค็มนิดๆ หวานมัน เค็มนิดๆ ถือว่าแซ่บจ้ะ เอาไทยเว้าลาวปนกันไปเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นไส้หวานคือกัน ซิมเบิ่งก่อน อืม หวานหวานมันมัน เค็มนิดๆ เข้ากันดี แซ่บอยู่พี่น้อง กินไปสองอันแล้ว กินต่อเลย อันนี้เป็น แต่ตอนนี้อัดประมาณเที่ยงจ้ะ บ่ทันได้กินข้าวอยู่ <laughs> บ่คิดอยากข้าว แต่ว่ากินนมจ้ะ อืม น้ำตาลน้อยว่าซั่น นมน่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นไส้เดิม อืม อืม แซ่บอยู่ แซ่บๆ ยกนิ้ว อืม แซ่บหรือว่าหิววะติ <laughs> จะว่าข้อยแซ่บหรือว่าข้อยหิว เฮ็ด YouTube นี่ก็เฮ็ดยากอยู่เด้อจ้ะ อั่น สิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบเก่งเก่งคือเขาบ่เป็นดอกจ้ะ กำลังหัดอยู่ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวไมค์ก็บ่มี ขาตั้งกล้องก็บ่มี นี่ใช้ขวดน้ำอันนี้ตั้งเอาเลย จั่งใดเบิ่งอยู่นี่ก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ จั่งใดก็เบิ่งให้จบคลิปเด้อ ถึงสิเป็นแค่คลิปกินขนมไทไทยขนมใส่ไส้เราธรรมดา บ่ได้เลิศเลอบ่ได้เปอเฟออิหยังดอก ก็ธรรมดา อยากเฮ็ด เก็บไว้เป็นความทรงจำไปซั้นล่ะ คันหมู่เจ้าบ่เบิ่ง บ่มีคนเบิ่ง เก็บไว้ใน YouTube ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำไป มื้อนี้วันที่แปด เดือนพฤษภาปีหกสี่ บันทึกคลิปนี้ ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซุอย่างแล้วแล้ว ก็มานั่งกินขนมใส่ไส้ฝากเขาซื้อ อั่น บ่รู้มันสิตัดตอนใดเด้อจ้า โทรศัพท์มันแบบว่า ลางเทื่อก็ตัดไปเลยน่ะจ้ะ ความจำมันเต็มไว ทั้งทั้งที่ลบ อ่า ข้อมูลลบหยังซุอย่างนี่ถิ้มเกือบสิเบิดแล้วเดะจ้ะ ลงคลิปอันเก่าไปปึ๊บนี่ก็สิลบ ลบออกจากโทรศัพท์ไปเลยเพื่อให้มัน อ่า สามารถที่จะบันทึกคลิปใหม่ได้อีกน่ะจ้ะ อืม จั่งใดก็ฝากหมู่เจ้ากดติดตามให้แหน่ก็ดีจ้ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกหั้นล่ะจ้ะ ก็อยากได้อยู่ อยากเปิดสร้างรายได้จาก YouTube อยู่ แต่ถ้าบ่ได้ก็ ก็อยากได้ล่ะ <laughs> จ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่ ขนมไทไทยเราบ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ ใส่ไส้ อืม อันนี้ก็บ่ได้แต่งหน้าหยังดอก หน้าก็บ่งามบ่หยัง เอาธรรมชาตินี่แหละ แต่ว่าเขียนคิ้วนิดนึงอยู่ เขียนคิ้ว เขียนคิ้วนิดนึง คิ้วบ่มีหลายก็ขี้ร้ายแรงอะจ้ะ <laughs> อืม มา กินนำกัน อืม ฝากคนเบิ่งกดติดตาม กดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ก็หวังอยู่นิดๆล่ะว่าหมู่เจ้าสิชอบคลิปนี้ เฮ็ดแบบเลิศเลอเปอเซอคือเขาบ่เป็นน่ะนะ ก็ลงแบบเพียวๆเลย บ่ได้ตกแต่ง ก่อนหน้านี้ก็ได้ตกแต่งอยู่แต่ว่ามันยากจ้ะ เพราะว่าโทรศัพท์พอตกแรงแต่งตกแต่งแล้วนี่มันจะต้อง อ่า ไปบันทึกค่ะ แล้วมันบันทึกบ่ได้จ้ะ <laughs> โทรศัพท์มันค่อนข้างจะบ่ดีค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะเป็น iPhone หก Plus ใช้มาได้ห้าปีแล้วค่ะ ซื้อแต่ปีห้าเก้าจ้ะ ก็เลย มีปัญหาแหน่ โหลดแอปบางแอปก็โหลดบ่ได้ดอกจ้ะ เอา กินต่อ กินไปเว้าไปเนาะ เหงาๆคือเก่าล่ะจ้ะ ช่วงโควิดกักตัวเนาะ อยู่บ้านอยู่ช่อง หยุดเชื้อเพื่อชาติ อืม อื้อหือ แซ่บ สิบห้าชิ้นจ้ะ ร้อยหนึ่ง บอกแล้วบอกอีกเนาะ ปกติเป็นคนมักกินคำน้อยๆเดะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ หิวอยู่แล้ววะ กินคำใหญ่ๆไปเลย กินคำใหญ่ๆก็ดีอย่าง คำน้อยๆก็แซ่บคือกัน คำน้อยคำใหญ่ก็แซ่บคือเก่าจ้ะ อืม เปียกกองเหรอ กินต่อ อันติชมกันได้เด้อจ้ะ เบิ่งไปก็ติได้เด้อจ้ะ บ่รู้มันสิตัดตอนใดแปดนาทีแล้วเด้อจ้ะนี่ <laughs> จั่งใดก็ฝากหมู่เจ้ากดให้แหน่เด้อ กดไลก์กดแชร์กดติดตามเด้อ อย่าลืมเด้อจ้า กดกดกด ก็หวังอยู่ลึกๆล่ะจ้ะ <laughs> ว่าสิมีคนมัก ว่าสิมีคนมักคลิปเบิ่งคลิปเจ้าของ โอ้ยอีแม่ข้อย โอ้ยอีแม่ข้อยเหี่ย ขนมข้อยเหี่ยซ้ำใส่ไส้ข้อยเหี่ย อืม อืม ทิชชู่เก็บจักหน่อย จ้ะ กินต่อ เก้านาทีแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิกินต่ออีก เหลือไว้ให้อ้ายจักสองสามอัน เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิกลับมาจากเฮ็ดงานน่ะจ้ะ ก็สิได้กินเบิดล่ะ เบิดมื้อนี้ล่ะ คนเอามาส่งน่ะ เพิ่นบอกว่าคันกินบ่เบิดเนี่ยเอาแช่ช่องตู้เย็นไว้เด้อว่าซั้น ว้าย กินเบิดเดี๋ยวนี้ล่ะจ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็จะไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ กินอ่างน้อยๆ ขนมใส่ไส้ แซ่บดีอยู่จ้ะ เขาว่าเจ้าดังจากไสดอกจำบ่ได้ เขาซื้อมาฝากกันซื้อคนในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ เป็นแบบหิ้วมาขายนะจ้ะ เขาก็ลงในไลน์กลุ่มหมู่บ้านเนาะ ก็ซอยกันอุดหนุน ซอยกันทำมาหากินไป จั่งใดหมู่เจ้าก็ซอยข้อยนำเด้อ อย่าลืมเด้อจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีจ้า